วิธีการหารายได้จากคลิป Reels ขั้นตอนแรกก็ไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วกดที่จุด 3 จุดนะคะ จากนั้นก็ไปดูที่คำว่าโหมดมืออาชีพแล้วก็คลิกไปเลยนะคะ ถ้าไม่มีแสดงว่ายังทำไม่ได้ ยังไม่มีวิธีการแก้ไข บางคนมีบางคนไม่มี แต่ก็ลองทำแบบนี้ก่อน ชื่อโปรไฟล์ควรชื่อเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็ยืนยันกับ FB ให้เรียบร้อย ขยันโพสต์บ่อยๆนะคะ หน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นการเปิดโหมดมืออาชีพก็คลิกแถบสีน้ำเงินคำว่าเปิดได้เลยค่ะ เมื่อกดโหมดมืออาชีพแล้วนะคะ ก็เข้าไปดูที่หน้าโปรไฟล์ มันก็จะขึ้นคำว่า Dashboard นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เลื่อนไปที่คำว่าสร้างรายได้ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ ทีนี้สังเกตคำว่าเครื่องมือของคุณนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆ แสดงว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะสร้างรายได้แล้ว ในกรณีมือใหม่นะคะ ก็จะยังไม่มีสิทธิ์ที่จะสร้างรายได้ ก็ให้ปฏิบัติตามเกณฑ์ขั้นตอนที่ Facebook เขาแจ้งมา เมื่อเราปฏิบัติตามขั้นตอนที่เขาแจ้งมา เราก็จะมีสิทธิ์การได้ค่าดาว การตั้งค่าสตรีม หรือคลิปในโฆษณา Reels นะคะ การที่จะมีสิทธิ์สร้างรายได้จากคลิป Reels นะคะ ก็ต้องได้รับเชิญจาก Facebook เท่านั้นนะคะ ในการที่เราจะมีการสร้างรายได้ เราก็ต้องทำคลิปให้มีคุณภาพดี สร้างยอดวิวให้เยอะๆ มีส่วนร่วมเยอะๆ แล้วก็สม่ำเสมอ เท่านี้เราก็จะได้รับคำเชิญจาก Facebook นะคะ เราก็สามารถสร้างรายได้ได้